ที่จังหวัดยโสธรนะครับก็มีการจัดกิจกรรมสืบทอดประเพณีจุดไฟตูมกาครับหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งเป็นการนำแสงสว่างส่องธรรมครับลอดผ่านผลตูมกาเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธนะครับติดตามรายละเอียดได้จากรายงานนี้ครับ
ภายในศาลาวัดบุรพาบ้านทุ่งแต้ ตำบลทุ่งแต้ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ชาวบ้าน ประชาชน พุทธศาสนิกชน รวมทั้งพระภิกษุกำลังร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันนำผลตูมกา มาขูดเอาผิวสีเขียวออก ขวานเอาเนื้อและเมล็ดข้างในออก แล้วแกะเป็นลวดลายต่างๆ ตามความต้องการ จากนั้นนำสิ่งที่ให้แสงสว่างสอดขึ้นจากรู ที่เจาะไว้ตรงส่วนล่างของผลตูมกาจะเกิดเป็นแสงสว่างลอดออกมาเป็นลวดลาย ตามรูที่เจาะไว้อย่างสวยงาม ใช้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันออกพรรษา โดยเรียกขานกันว่าไฟตูมกา ซึ่งในคืนวันออกพรรษา ชาวบ้านจะจุดเทียนจากที่บ้าน หิ้วก้านผลตูมกาไปรวมกันที่วัด แล้วนำไฟตูมกาไปแขวนไว้ตามสถานที่ที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ เช่น ซุ้มไม้ไผ่หรือราวไม้สำหรับแขวนก้านตูมกา ก่อนที่จะพากันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และสวดมนต์ไหว้พระบนศาลาการประเรียน ซึ่งเป็นประเพณีจุดไฟตูมกาออกพรรษาของชาวบ้านทุ่งแต้ที่มีมาแต่ช้านานกว่า 200 ปี
ความหมายของการจุดไฟตูมกา ไม่ว่าจะเป็นการจุดไฟอะไรก็ตาม หรืองานบูชาอะไรก็ตาม การบูชามีสองอย่าง คือหนึ่งปฏิบัติบูชา พระหรือญาติโยมก็ต้อง ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พวกเรานับถือศาสนาพุทธ ส่วนบูชาที่สองก็คืออามิตรบูชา เราจะถวายข้าวปลาอาหารนี่ก็เรียกว่าอามิตรบูชา ถวายดอกไม้ธูปเทียนก็เป็นอามิตรบูชา ถวายสิ่งสวยงามที่ ไม่ผิดกับพระวินัย ของทางศาสนาพุทธเรา ก็ถือว่าเป็นอามิตรบูชา เช่นเดียวกันกับทางวัดบุรพาที่ทำไฟตูมกาขึ้นมา
การได้มีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีจุดไฟตูมกา ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นประเพณีที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก นับเป็นสิ่งที่คนรุ่นหลังมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ได้สืบทอดประเพณีวัฒนธรรม อันดีงาม อันทรงคุณค่าที่มีมาแต่ช้านาน และได้มีโอกาสปฏิบัติตน ถวายเป็นพุทธบูชาในคืนวันออกพรรษา
แสงสว่างแสงเหลืองนวลของลูกไฟตูมกา จุดไฟแล้วสีเหลืองนวลเข้าทา เบิ่งยามใดก็คิดพ้อพระผ้าห่มจีวร ใจหลงไหลอ่อนซ้อน ยกขึ้นสา ธุก็ได้บูชาท่านก็มีความภูมิใจ อันนี้คือผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟัง อันนี้เราก็มีความภูมิใจที่เราได้สืบทอดสืบสานมา และเราก็ได้ถ่ายทอดให้กับเด็กและเยาวชน โดยในทุกปีเราก็จะมีการจัดกิจกรรมไม่ว่าการทำโคมไฟตุมกาหรือกิจกรรมการฟ้อนไฟตุมกา การรำบูชาไฟตุมกา เขาก็จะมาร่วมด้วยความภูมิใจ มาบอกว่าไฟตุมกาเป็นไฟแสงสว่าง ให้ความเจริญรุ่งเรืองเขาบอกเขาก็ภูมิใจแล้วเขาก็จะมาในวันออกพรรษาเป็นประจำค่ะ ความภูมิใจของชุมชนเป็นมรดกของเราค่ะ
ประเพณีออกพรรษา จุดไฟตูมกา บ้านทุ่งแต้ นับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ประเพณีที่มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์ ของชาวบ้านทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ที่สืบทอดกันมาแต่ครั้งอดีต ซึ่งจะมีการจัดงานและกิจกรรมต่างๆ มากมาย โดยจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ซึ่งชาวบ้านจะมีความเชื่อตามพุทธประวัติที่กล่าวว่า ในพรรษาที่ 7 นับแต่ปีที่ตรัสรู้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จขึ้นไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อเทศนาโปรดพระพุทธมารดาอยู่1พรรษา และได้เสด็จกลับลงมายังโลกมนุษย์ในวันออกพรรษา ดังนั้นในวันออกพรรษา ชาวบ้านทุ่งแต้จึงได้เตรียมสิ่งของเพื่อนำมาถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งประกอบไปด้วย ดอกไม้ ธูป เทียน ข้าวที่กำลังตั้งท้อง และไฟตูมกา ที่เปรียบเสมือนดอกไม้ที่สูงค่านั่นเอง วิเชษฐ์ปนตังถ่ายภาพ ธนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดยโสธร